มึงมึงกูที่โทรสาขาขาวมันออกบอก มันนี่เห็นเลยวะ โอ้ทหาร ทหารนุกิ มึงหน้าตามัน โอ้ ปอปอ
แล้วพี่ตบจับ อยากจะแล้วครับ อยากอาบน้ำนอนที่บ้านนะครับ
หน่อยมึงยังได้ยังไม่อยู่ฮะไม่อยู่ฐานชีแตกยังครับ
อย่าใช้รถครับไอ้ ยังก็ จะสวดว่าติ อาบน้ำนอนได้แล้วครับ ไอ้ ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้น
มึงคืออยากกินดีเดี๋ยวแต่ละคน
บ่ต้องไปบ่ต้องไปอยู่นั่นละ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
กูนอนบ่
จอดอยู่นั่นแล้วไม่ต้องไป
เออลบลวงหนีไปอยู่นี่
ตั้งรักผู้นอนนะ
ด่าเมียพ่อกูแล้วป่ะเนี่ย
ฮะ
ด่าเมียพ่อกูแล้ว
ยังทำเมียพอ
เอาแม่มึงเดี๋ยวเมียพ่อมึง
บ่ได้โฮมถึก โอ้ในตากแดดนี่กลัวมี
เอา